วันนี้ครับผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของรถตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย Aprilia ที่ต้องบอกว่ามีการถ่ายทอดนะครับ ดี เอ็น เอ จากรถแข่งครับในระดับของ MotoGP สู่รถที่ต้องบอกว่าเป็นสกูตเตอร์สาย superbike นะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆนั้นได้ขี่กันแบบสนุกๆพร้อมกับความเป็นรถที่เป็นรถสปอร์ตจริงๆนะครับกับเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย Replica คันนี้ครับ จากการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับของเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย รวมถึง SRGT สองร้อย Sport เมื่อไม่นานมานี้ครับทาง Aprilia ก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เราได้เห็นกันนะครับกับตัวจริงๆเลยในงาน MotoGP ที่ผ่านมาที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ก็เรียกว่าสร้างกระแสฮือฮาเลยครับเพราะเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนทำให้รถนั้นมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย Replica คันนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการนำเอา ดี เอ็น เอ ครับของรถแข่งในระดับของ MotoGP นะครับของทีม Aprilia Racing Team เอามาใส่กันแบบว่าดูแล้วหล่อมากๆครับซึ่งรายละเอียดนั้นมีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยดีกว่าเริ่มต้นด้วยตัวของ Aprilia Logo นะครับจะเห็นได้ว่ามีความโดดเด่นเลยนะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวาที่บริเวณของตัวถังนะครับรวมถึงในเรื่องของตัว Body Color ครับก็จะมีในเรื่องของสีดำด้านออกแบบมาให้ดูคล้ายๆกับตัวแข่งจริงๆโดยลวดลายนะครับตัวของกราฟิกนั้นก็จะเป็นลวดลายที่มี inspire จาก MotoGP เวอร์ชันครับและที่สำคัญเลยครับมีการเปลี่ยนครับในเรื่องของตัวยางนั้นให้เป็นยางสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็คือเป็นยางเรียบเพื่อที่จะให้ขี่แล้วมีความมั่นใจมากขึ้นในการเทโค้งครับประกอบกับในเรื่องของตัวขอบล้อครับขอบล้อนั้นก็เป็นล้อที่เป็นขอบล้อสีแดงล้อหลังเป็นล้อสีดำครับเช่นเดียวกับเจ้า อาร์ เอส จี พี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ส่วนที่จับนะครับของด้านคนซ้อนครับก็มีการทำให้เป็นสีดำด้านเพื่อให้มีความดุดันมากขึ้นและที่สำคัญเลยที่จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างครับก็คือในเรื่องของตัวเบาะนั่งครับจะเป็นลักษณะของเบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันกับเจ้า อาร์ เอส วี โฟร์ เลยก็ว่าได้สำหรับเครื่องยนต์นั้นก็ยังถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังเหลือเฟือครับเป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยวสี่จังหวะนะครับมาพร้อมกับตัวของ iGet Start Stop ครับและที่สำคัญครับมีพิกัด ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเเจ็ดสิบสี่ ซีซี นะครับมาพร้อมกับในเรื่องของการระบายความร้อนด้วยน้ำตัวของระบบเกียร์นะครับก็เป็นลักษณะของการส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติหรือว่าตัว ซี วี ที ครับซึ่งต้องบอกว่ามีอัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าดทันใจจริงๆ ในส่วนของตัวระบบโช้คอัพนะครับขยายความเพิ่มเติมครับด้านหน้านั้นก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับขนาด สามสิบสาม มิลนะครับส่วนด้านหลังนั้นเป็นโช้คอัพคู่ครับที่สามารถที่จะรับน้ำหนักในเรื่องของสปริงนั้นปรับได้ถึง ห้า ระดับนะครับตัวของจานดิสเบรกนะครับด้านหน้านั้นมีขนาด สองร้อยหกสิบ มิล trip A มี trip B มีในเรื่องของนาฬิกา พูดง่ายๆก็คือว่ามีครบหมดนะครับที่บริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีเก๊ะเล็กๆนะครับหรือว่าลิ้นชักเล็กที่สามารถที่จะเปิดนะครับแล้วก็ใส่ของได้นิดๆหน่อยๆนะครับรวมถึงจะมีในเรื่องของตัวตัวชาร์จครับก็จะเป็นลักษณะของตัว ยู เอส บี Type A นะครับเพื่อที่จะใช้ในการจิ้มสายแล้วก็ต่อออกมาจับยึดมือถือหรือว่าจะชาร์จในสิ่งที่ต้องการจะชาร์จได้ครับที่บริเวณด้านหน้าครับดูด้านหน้าไปแล้วนะครับมาดูในเรื่องของการเก็บสัมภาระที่บริเวณด้านหลังกันต่อนะครับ Aprilia SRGT สองร้อย Replica ครับสามารถที่จะเปิด U-Box ได้นะครับโดยการกดปุ่มนะครับที่บริเวณของใต้กุญแจครับเมื่อกดไปปั๊บนะครับ U-Box ก็จะเปิดออกมาซึ่งสามารถที่จะใส่ของได้นะครับใส่หมวกกันน็อกได้นะครับก็ใช้พื้นที่ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็เหมาะกับการเดินทางง่ายๆสบายๆ one day trip หรือว่า two day ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ตัวกุญแจของ Aprilia SRGT สองร้อย ตัว Replica นะครับก็จะเป็นกุญแจที่ดูเหมือนกุญแจธรรมดาแต่จริงๆแล้วเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับหรือว่ากุญแจกันขโมยพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้กุญแจผีทั่วๆไปใส่เข้าไปแล้วนะครับเพื่อจะงัดให้มันติดก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทติดได้เพราะว่ามันจะต้องมีตัวของตัว Immo ที่อยู่ในกุญแจอันนี้ครับ สำหรับตัวของถังน้ำมันเองนะครับก็ใช้งานง่ายครับไม่จำเป็นที่ต้องลงจากรถเพราะเนื่องจากว่าเพียงแค่คุณบิดกุญแจนะครับมาทางขวาหนึ่งแก๊กครับแล้วก็กดลงไปครับตัวของถังน้ำมันนะครับที่เป็นฝาที่อยู่บริเวณด้านล่างของเรานั้นจะเปิดออกมาครับแล้วก็สามารถที่จะให้ทางปั๊มน้ำมันนั้นเติมได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลงจากรถนะครับโดยในเรื่องของตัวสเปคนั้นเครื่องยนต์ของ Aprilia SRGT สองร้อย Replica นั้นเติมน้ำมันได้ก็คือเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือว่าจะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า ก็ได้ครับ และแน่นอนนะครับเมื่อมันกลายเป็นลักษณะของตัว SuperScooter หรือว่าสกูตเตอร์สายซูเปอร์สปอร์ตนะครับเพื่อที่จะให้มีความเป็นลักษณะของรถสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวของเบาะอย่างที่บอกไปนะครับก็มีการปาดใหม่มีการออกแบบใหม่นะครับเพื่อที่จะให้นั่งแล้วมีความสบายมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะถอยหลังไปได้มากขึ้นนะครับสรีระของการขับขี่ครับยังคงมีความสูงอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่ารถนั้นมีการขายทั่วโลกนะครับฉะนั้นก็ต้องพึ่งพาในเรื่องของการขี่แบบว่าเขย่งนิดนึงนะครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องของ balance ของรถนั้นดีมากๆนะครับฉะนั้นต่อให้คุณขี่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนี่ยแต่เมื่อคุณได้ขึ้นคร่อมเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย Replica ปั๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะขี่ได้อย่างพลิ้วเลยนะครับประกอบกับในเรื่องของตัวล้ออย่างที่เราเห็นกันไปนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยยางก็ได้มีการเปลี่ยนแบบนะครับให้เป็นยาง tubeless ในรูปแบบของยางที่เป็นยางเรียบนะครับทำให้การขี่นั้นมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นครับส่วนท่านั่งนั้นก็นั่งแล้วออกแบบมาให้นั่งสบายนะครับตามสไตล์ของรถสปอร์ตมากขึ้นเอาเป็นว่าผมว่ามันดูแล้วมะใช้คำว่ามะละกันนะครับกับคนที่ชอบในความสปอร์ตเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเห็นในเรื่องของการแต่งเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย มาในรูปแบบของสปอร์ตมาเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น Replica ที่ทำให้เราได้เห็นกันว่ามันสามารถที่จะแต่งเติมนะครับหรือว่าแต่งแต้มให้มีความสปอร์ตโดยการจับยัดของแต่งต่างๆนานาที่ณขณะนี้เนี่ยมีสำนักแต่งทั่วประเทศนั้นทำขายกันเยอะมากแล้วฉะนั้นหายห่วงแน่นอนครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีของแต่งหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับมีอย่างแน่นอนแล้วก็แต่งออกมาแล้วสวยด้วยครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะออก Aprilia SRGT สองร้อย Replica ในช่วงนี้นะครับเริ่มดาวเพียงแค่ศูนย์บาทครับผ่อนเริ่มต้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท หกสิบ งวดนะครับเน้นเลยครับว่าเป็นดอกเบี้ยรายปีนะครับฉะนั้นรายปีแน่นอนครับว่าดอกไม่บานก็คือผ่อนเหมือนรถใหญ่เลยก็ว่าได้ครับรวมถึงมี voucher ครับเป็นส่วนลดเงินสดอีก ห้าพัน บาทแล้วก็มี voucher นะครับสำหรับการซื้ออุปกรณ์ตกแต่งครับมูลค่าอีก หนึ่งหมื่น บาทเพื่อที่จะใช้เป็นส่วนลดในการซื้อนะครับแล้วก็บริการกับสำนักแต่งทั้งหมดด้วยกันสิบแห่งนะครับที่เข้าร่วมแคมเปญนะครับรวมถึงมีฟรีประกันรถหายจดทะเบียนพรบมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทและฟรีค่าซ่อมบำรุงนะครับหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น โลมูลค่า ห้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทมี Aprilia Welcome Kit นะครับมูลค่า หนึ่ง พันสองร้อย บาท และมีในเรื่องของตัวสติกเกอร์หมายเลขนักแข่งนะครับของ Alex Espargaro ครับ แล้วก็ Maverick Vinales นะครับเบอร์ สี่สิบเอ็ด และเบอร์ สิบสอง แถมไปให้อีกด้วยครับ
สำหรับโปรโมชั่นระยะเวลาวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม เริ่มดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้น สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาท หกสิบ งวด สำหรับรุ่น Standard เริ่มดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้น สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบ งวด สำหรับรุ่นสปอร์ต และเริ่มดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท หกสิบ งวด รุ่น Replica voucher ห้าพัน บาท รุ่น Standard Replica voucher เจ็ดพัน บาท รุ่นสปอร์ต บัตรน้ำมัน พี ที ที Privilege Card มูลค่า สามพัน บาท โดยการกดรับ voucher ใน ไลน์ โอ เอ และพิเศษสุดๆ สำหรับ voucher หนึ่งหมื่น บาท เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า และบริการกับสำนักแต่งรถ สิบ แห่ง ที่เข้าร่วมแคมเปญเท่านั้น
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย Replica คันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นรถที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากสนามแข่งนะครับ ระดับ MotoGP ของค่าย Aprilia Racing Team นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องของความเร็ว เป็นคนที่ชอบในเรื่องของวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ และคุณชอบกับแบรนด์ Aprilia ครับ รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจ เพราะเนื่องจากว่าเขาทำออกมาเพื่อที่จะรองรับความชอบส่วนตัวนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดู MotoGP นะครับ แต่คุณชอบในเรื่องของความไม่เหมือนใครสไตล์นะครับ แล้วก็รถที่ดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Aprilia SRGT สองร้อย ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นรถที่ไม่เป็นรองใครนะครับ ที่สำคัญคือน่าใช้มากๆครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Aprilia SRGT สองร้อย Replica คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมกับในเรื่องของโปรโมชั่นมากมายที่เมื่อกี้นี้ได้บอกไปหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าใครที่ออกรถช่วงนี้นะครับ ก็ใช้โปรโมชั่นดีๆ เพื่อที่จะเอาไปขับขี่นะครับ ช่วงเวลาของสิ้นปีหรือว่าต้นปีใหม่ได้เลยอย่างแน่นอนครับ กับเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย Replica คันนี้ครับ โอเคครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ